สวัสดีค่ะจะยายสนชีวิตในฟินแลนด์เลยค่ะพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ยายสนก็จะมาฝากอีกสักหนึ่งคลิปเนาะค่ะเนาะก่อนที่จะถึงคริสต์มาสเลยค่ะพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ยายสนก็เอาของไปที่ ห้างสรรพสินค้าค่ะที่ยายสนทำงานเนาะค่ะเนาะยายสนก็เอาของไปลงเนาะค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้จะเป็นของที่ในห้างนะคะเป็นต้นสดของต้นคริสต์มาสค่ะเป็นพลาสติกค่ะ อันนี้จะเป็นต้นพลาสติกค่ะ อยู่ที่ตรงประตูทางเข้าของหน้าห้างเนาะค่ะเนาะ แล้วยายสนก็เอาของที่ว่ายายสนจะเอาไปขายที่เป็นพวงคริสต์มาสเป็นพวงมาจากทำมาจากใบคริสต์มาสสดๆนะคะพี่น้องจ๋าที่ยายสนทำอันนี้ยายสนก็ไปขายที่ตลาดนัดค่ะพี่น้องค่ะเวลาเขามีนัดยายสนก็ไปขายยายสนก็เก็บภาพสวยๆมาฝากเลยค่ะสวยแต่บรรยากาศแต่ยายสนไม่สวยพี่น้องเลย อันนี้ก็ยายสนก็ทำเตรียมเอาไปห้างค่ะพี่น้องจ๋าเอาไปที่หน้าห้าง ที่ว่ายายสนเอาไปวางขายด้วยค่ะ เพราะว่าจะมีโต๊ะอยู่ข้างนอกอยู่ตัวหนึ่งเพราะว่ายายสนก็ไปวางขายทุกปีค่ะเพราะว่าใบไม้พวกนี้จะ ไปอยู่ข้างในห้างไม่ได้ค่ะเพราะว่าในห้างนั้นเป็นห้างอุ่นค่ะ เป็นห้างแบบเขาติด แอร์เป็นแอร์อุ่นนะคะพี่น้องค่ะมันไม่ใช่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะเนาะมันก็เป็นตลาดแบบ เป็นห้างเบ็ดเตล็ดนะคะพี่น้องค่ะแล้วทีนี้มันก็ต้องใช้แอร์อุ่นนะคะพี่น้องค่ะถ้าใบพวกนี้ ใบคริสต์มาสอันนี้มันเป็นใบคริสต์มาสแบบที่เขาปลูกขายต้นนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะยายสนก็ ไปเก็บมาปีนี้ยายสนฟุกพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋ายายสนฟุกยังไงลมพายุมาสองรอบกับพี่น้องขายายสนก็เลยฟุกเลยยายสนก็ไปถือโอกาสไปเก็บเอาที่ว่าต้น ต้นไม้ที่ลมพายุมันพัดนะคะพี่น้องค่ะอันนี้อยู่ที่หน้าห้างค่ะยายสนก็ไปวางไว้แล้วก็เขียนป้ายเขียวๆว่า ไปจ่ายเงินที่แคชเชียร์นะคะพี่น้องค่ะก็ติดราคาเอาไว้ยายสนก็ติดราคาเอาไว้แล้วทีนี้เขาก็ไปจ่ายเงินที่แคชเชียร์ค่ะพี่น้องค่ะ ยายสนทำทุกปีค่ะตั้งแต่ยายสนมาอยู่ก็สิบห้าสิบหกปีแล้วนะคะ เนาะค่ะเนาะยายสนก็ทำมาประมาณสิบสามปี สิบสองสิบสามปีนี่แหละค่ะที่ทำพวงอันนี้ขายเนาะค่ะเนาะ ก็พอได้ ค่าเครื่องบินกลับไทยนะคะพี่น้องค่ะ นี่แหละรายได้พิเศษพอได้ค่าเครื่องบินพอได้เงินไปใช้ไปหาลูกหาหลานเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าไม่มีรายได้พิเศษมันก็ ลำบากนะคะอยู่เมืองนอกไม่ใช่ว่าสบายนะคะพี่น้องค่ะก็ต้องทำอันนี้ในกระสอบในถุงนี่ก็เป็นใบเบิร์สค่ะเอามาทำใบซาวน่าวัสตค่ะพี่น้องค่ะ เป็นใบเบิร์สแล้วก็ในถุงที่สีขาวๆนี่มันจะเป็น เป็นลูกสนหนาวค่ะที่ร่วงลงมายายสนก็มาผึ่งแดดให้มันแห้งแล้วมันก็บานออกค่ะยายสนก็เอามาทำเป็นพวงแห้งค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็พ่นสีค่ะแล้วก็เอามามานี่แหละค่ะมาขายที่ห้างมาส่งไว้ที่ห้างวางไว้ที่ห้างเดี๋ยวทาง ทางห้างเขาก็จัดการแยกแยะขายให้ยายสนเองค่ะเพราะว่าปีกายยายสนก็เอามาวางไว้ให้เขาเขาก็ขายให้ค่ะพี่น้องค่ะ เขาก็ขายให้เก็บเงินไว้ให้แต่ปีนี้มันก็มีเนาะ โรคระบาดสองบาทนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าก็เลยหากินยากหากินลำบากแต่ก็ดีสบายยายสนเขาไม่ได้มายืนหนาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอามาส่งให้ที่ห้างที่ห้างขายเดี๋ยวเขาก็จัดการให้เคลียร์ให้ค่ะพี่น้องค่ะไม่ต้องมายืนหนาวทุกปียายสนมายืนขายเองค่ะ ยืนขายเองหนาวเท่าไรก็ต้องทนค่ะปีนี้ก็ ก็กลัวไอ้โรคระบาดสองบาทนี่แหละเนาะพี่น้องจ้าพี่น้องจ๋าก็เลยได้เอามาให้ที่ห้างค่ะจัดการขายให้ค่ะ ค่ะยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อไปด้วยนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะขอกราบขอบพระคุณมากค่ะที่ได้เข้ามารับชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปนะคะพี่น้องค่ะถ้าหากพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์คนที่ได้เข้ามาแล้วยายสนก็กลับหาทุกคนนะคะไม่ต้องกลัวยายสนกลับหาทุกคนแต่จะช้าหน่อยค่ะแต่ละคลิปที่ยายสนปล่อยไปยายสนจะทิ้งไว้สองวันก่อนค่ะสองวันสามวันบางทียายสนถึงจะกลับหาค่ะแต่ พี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ที่เข้ามาเยี่ยมบ้านยายสนใหม่ยายสนก็จะทิ้งไว้ จะทิ้งไว้ให้ข้ามวันข้ามคืนวันสองวันสามวันเนาะค่ะเนาะยายสนถึงจะกลับไปแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายด้วยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ